สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pungkang family วันนี้พี่นิวก็จะเอามาม่าเผ็ดเกาหลีเผ็ดคูณสองเอามามิกกับมาม่ารสต้มยำน้ำข้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสองอันเนี้ยพอเอามารวมกันแล้ว รสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สาหร่ายคน อืม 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 ซอส
มาม่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลย ว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไง โอเค โห สองอย่าง ดูสิสองห่อ ช่วงกักตัวอยู่บ้าน กินมาม่า พอดีพี่นิวใส่หมูลงไปด้วย แล้วก็ใส่ปูอัดลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความอร่อย พี่นิวก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันว่ารวมกันรสชาติมันจะเป็นยังไง ครั้งนี้ครั้งแรก เดี๋ยวชิมไปพร้อมๆกันเลย เยอะมากเลย เต็มถ้วยเลย เดี๋ยวลอง อืม ร้อนร้อนร้อน ก็อร่อยนะ มันได้รสเปรี้ยวๆของ ไอ้ต้มยำกุ้งน้ำข้นไง รู้สีน่ากินมากเลย มันก็เผ็ดๆเปรี้ยวๆ แต่เผ็ดนะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดเลยอะ แต่ก็ อร่อยดีไปอีกแบบ ถ้า เพื่อนๆคนไหนหรือน้องๆคนไหนมี ไอเดียเด็ดๆของกินอะไรที่แบบ อยากให้พี่นิวทำเม้นมาได้นะคะ อร่อยมาก พี่นิวขอตัวกินมาม่าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ